สวัสดีครับผม Homkhu Style นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดเลียบด่วน-แดนเนรมิตนะฮะ ก็วันนี้เราจะมาตามหาเมนูที่แซ่บอร่อยถึงใจ Homkhu Style คนนี้ ซึ่งจะมีเมนูอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามแล้วก็ไปลุยกันเลย เรามาเจอกันแล้วนะครับสำหรับร้านแรกก็จะเป็น เฮเดเห็ดย่างนะครับผมเป็นเห็ดออรินจิ ย่างคลุกเคล้าจะมีหลายซอสให้เลือกเลยนะฮะจะมีเป็นทั้งซีฟู้ดเทริยากิอะไรอีกมากมายเลย เราไปลองกันเลยดีกว่า นะครับเราได้มาแล้วนะครับทุกคนเป็นเห็ดย่างอันนี้ผม โรยท็อปปิ้งเป็นสาหร่ายมาด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความอร่อยให้กับเห็ดของเรา ลอง นี่ครับแซ่บๆ เห็ดพอย่างมากลิ่นหอมมากครับและนุ่มมาก บวกกับรสชาติของสาหร่ายผมว่าเข้ากันเลยฮะออกแนวแบบว่า เห็ดย่างเหมือนแบบ feel ญี่ปุ่นหน่อยผสมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของไทยโอเคเลยฮะ ครับจิ้ม โอเคครับสุดยอด สุดยอดมากครับทุกคนมาลองกันได้ที่ เฮเดเห็ดย่างครับผม เราไปลุยร้านต่อไปกันเลยดีกว่า โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาเจอร้านที่แบบถูกใจร้านที่2แล้วนะครับจะเป็นร้านหมูกรอบฮะ ส่วนตัวผมชอบกินหมูกรอบมากแล้วก็มาเจอพอดีเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าฮะ นี่ครับทุกคนเป็นหมูกรอบที่เราได้มานะครับวันนี้ก็ผมจะเป็นราดซอสมา2ตัวก็จะมีเป็นตัวซีฟู้ดกับน้ำจิ้มหวานเนาะเป็นน้ำจิ้มสีดำแต่เรามาลองเป็นตัวซีฟู้ดก่อน กรอบมากครับทุกคน แล้วมันไม่เยอะเกินแล้วแบบมีเนื้อแทรกความนุ่มของเนื้อโอเคอยู่ความจะมีทั้งนุ่มทั้งกรอบน้ำจิ้มแซ่บมาก ลองอีกน้ำจิ้มตัวหนึ่ง นี่เป็นตัวของ น้ำจิ้มซีอิ๊วน้ำจิ้มหวานเนาะ ครับ เหลืองกรอบมาก คือ ก็ ใครอยากตามมานะครับตามมาได้นะครับหมูกรอบเป็นฟูฟูหมูกรอบนะฮะ อร่อยมากสุดยอด เดี๋ยวเราไปตามหาร้านต่อไปกันดีกว่า ขอบคุณมากครับ นี่ครับได้มาแล้วฮะ2แก้วแก้วหนึ่งของตากล้องผมนะฮะ เดี๋ยวชิมกัน แพ็กเกจเขา มีใส่เนื้อใส่ดอกไม้ตกแต่งมาสวยงามเลยฮะทุกคน สดชื่นครับเดี๋ยวลองเนื้อกันขออนุญาตใช้มือนะ เนื้อก็ดีฮะ นุ่มสดชื่นหวาน โอเคสดชื่นแล้วเดี๋ยวไปลุยกันต่อ นะเรามาลุยร้านต่อไปสำหรับ เมนูต่อไปก็จะเป็น
เผ็ดมากเผ็ดน้อยคะ
เอาเป็นเผ็ดกลางๆก็ได้ครับ จะเป็นหอยนางรมนะฮะกับน้ำจิ้มแบบซีฟู้ดแซ่บๆเลย นี่ ชื่อร้านแซ่บซีดถึงใจใช่ไหมครับผม
ทานเลยไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวทานเลยครับผมขอบคุณมาก นี่ครับทุกคนเราก็ได้มาแล้ว สำหรับหอยนางรมนะครับคลุกกระเทียมเจียวมาแล้วหอยดู หอยตัวโตมากนะฮะไม่ใช่ตัวแบบว่าน้อยๆนะดูดิ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดมาอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวมาลองกัน ขออนุญาตคำโตๆหน่อยนะครับทุกคนได้ถึงใจ ไปฮะลุยดู หอยสดมากครับทุกคน แล้วหอมเจียวคือแบบกรอบมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ดีเพราะว่า น้ำจิ้มซีฟู้ดคือแบบว่าจะแบบ ไม่ได้แบบว่าเป็นน้ำเหลวครับแต่แบบข้นๆหนืดๆอย่างนี้เลย โหสุดยอดมาลุยอีกทีนึงขอแถมผักด้วย
เอาเผ็ดมากเผ็ดน้อยคะ
สุดยอด ขอหมดเลยไหมครับถ้วยนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันร้านต่อไปไปฮะ ครับเดี๋ยวไปหา ขนมของวงของหวานกินกันบ้างดีกว่า เจอแล้วครับเป็นอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แพนเค้กปลาขนมปลา ก็ ชื่อร้านโกโรโกโร่นะครับผมมาตำกันได้ ก็จะเริ่มต้นที่ชิ้นละ39 บาทเนาะ3ชิ้น100 บาท ก็โอเคครับราคาไม่แพงมาก มีทั้งหมด1 4 3มีทั้งหมดให้เลือก12ไส้ด้วยกันเลย มากมาย ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ มา ในที่สุดเราก็ได้แล้วฮะ นี่ครับอันนี้จะเป็นแลบๆออกมานี่น่าจะเป็นถั่วแดงครับ อันนี้ จะเป็นข้าวโพดชีสเดี๋ยวเรามาลองชีสก่อนโหร้อนๆเลยครับทุกคน นี่ ขอเป่านิดนึง <laughs> น่าจะร้อน อื้อหือ ครับ สุดยอด สุดยอดครับทุกคน ลองทุกไส้เลยมั้ยเนี่ย อันนี้เป็นนูเทลล่านะครับ ครับอันนี้เป็นถั่วแดง แต่ผมชอบ อันนี้มากครับข้าวโพดปกติชอบกินข้าวโพดกับชีสด้วย ไปคำหนึ่ง ดูครับเยิ้มๆ ร้อน ทั้งร้อนทั้งอร่อย แล้วคือไส้แบบแป้งที่เขาทำมาคือนุ่มและกรอบกรอบนอกครับแล้วข้างในแบบนุ่มมาก แล้วก็ไม่หวานเกินสุดยอด โอเคไปฮะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ <laughs> ได้แล้วนะครับทุกคน จะเป็น โกโก้ในตำนานนะฮะ ขออนุญาตชิมเลยแล้วกัน โอ้โหดูเข้มข้นมากเลยนะสี เข้มข้นแล้วก็ไม่หวานเกินนะฮะ นี่ผมเป็นโรยช็อกโกแลตขูดมาด้วยเห็นไหมฮะ ขอโทษครับ ช็อกโกแลตดีครับบอกน้ำ สุดยอดชื่นใจครับ เห็นไหมครับ โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็ไปตะลุยกินมาหลายร้านมากเลยแบบว่าแซ่บๆทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นทั้งของคาวของหวาน ถ้าใครอยากมาตำเนี่ยเรามากันได้ที่ตลาดเลียบด่วนแดนเนรมิตเนาะก็จะเปิดเริ่มตั้งแต่4 โมงจนถึงเที่ยงคืนเลยของทุกวัน ที่นี่ก็ไม่ได้มีแค่โซนอาหารนะก็จะมีแบบว่าโซนเสื้อผ้าโซนของใช้ มีแบบว่าพวกเครื่องเล่นด้วยนะครับ พวกชิงช้าสวรรค์รถบัมป์อะไรเงี้ย feel แบบว่าย้อนยุคนิดนึงก็ราคาอาหารก็โอเคนะครับ ไม่ได้สูงมากเมื่อเทียบกับคุณภาพแล้วก็รสชาติเนี่ย ก็ตลาดเลียบด่วนเนาะ อยู่ใกล้ๆ BTS เลย 5 แยกลาดพร้าว สามารถลงที่ 5 แยกลาดพร้าวแล้วก็สามารถเดินต่อมาได้เลยไม่ถึง 100 เมตรเท่านั้น ใกล้ๆเดินทางสะดวก ถ้าใครขับรถมาเองเนี่ยก็จะมีที่จอดรถให้มากมายเลย โอเค เดี๋ยววันนี้เราขอลากันแค่นี้เดี๋ยว EP หน้าเราจะไปตะลุยกินที่ไหนต่อก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อๆไป โอเคครับ บ๊ายบายครับ อันนี้ไม่ได้โกรธอะไรนะฮะ อันนี้เป้าโจร โจรหน้าแหก อันนี้เป้าเมีย แหกไปทั้งรู โอ้โห